แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะ วิสัยทัศน์ มุ่งเน้นฝึกทักษะนักเรียนนักศึกษา สาขางานเชื่อมโลหะ มีความรู้ความสามารถ ตรงมาตรฐานวิชาชีพ เป็นที่ยอมรับของสถานประกอบการ ชุมชนและสังคม พันธกิจ 1. ฝึกการอบรมวิชาชีพเชื่อมโลหะ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย 2. ผลิตนักเรียนนักศึกษาเชื่อมโลหะอย่างมีคุณภาพและได้มาตรฐาน 3. ให้นักเรียนนักศึกษาได้ฝึกงานในสถานประกอบการเพื่อเพิ่มประสบการณ์และมีรายได้ระหว่างเรียน 4. ปลูกฝังค่านิยมให้นักเรียนนักศึกษาซื่อสัตย์ขยันอดทน สมรรถนะอาชีพ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ สาขางานผลิต ระบบทวิภาคี ปวช 1 ทำท่อไอเสีย ช่วยซ่อมตัวถังรถยนต์ ทำเหล็กดัด ปวช 2 ทำเฟอร์นิเจอร์เหล็ก เชื่อมท่อสแตนเลสอลูมิเนียม ปวช 3 ซ่อมบำรุง ทำอุปกรณ์สนามเด็กเล่น ทำท่อประปา ทำท่อระบายอากาศ ทำมุ้งลวด เทคนิคแลบโลหะ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาเทคนิคโลหะ สาขางานเทคโนโลยีงานเชื่อมและขึ้นรูปผลิตภัณฑ์โลหะ ระบบทวิภาคี ปวส 1 ถึง 2 เขียนแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ควบคุมการผลิต ซ่อมบำรุง ตรวจสอบงานเชื่อม